Homepro Champion
สวัสดีครับ ผมหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับ ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาสู่การแข่งขัน Homepro Champion ซีซั่นที่ สอง อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่นะครับ การตกแต่งห้องของทีม Water Mimosa เนี่ยนะครับ ออกแบบมาเร้าใจมากนะครับ แต่ว่าที่แน่นอนนะครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับที่มีการแข่งขันบอกว่าจะมีคนเนี่ยมาล้มแชมป์ด้วย มาดูนะครับว่า สอง ทีมวันนี้จะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ
ทีมแรกก็คือทีม Cat Robot หนุ่มสาวศิลปะอารมณ์ดีเมียวเมียวกับพี่ๆทหารอากาศคาดรัก ทีมเครื่องบินกระดาษ กติกาการแข่งขันทั้งสองทีมต้องตกแต่งห้องในแนวคิด Multifunction Space ขนาด สิบหก ตารางเมตร สินค้าที่จะนำมาตกแต่งเพิ่มเติม จะต้องเป็นสินค้าที่วางขายเฉพาะใน Homepro เท่านั้น ทั้งนี้มูลค่าของตกแต่งทั้งหมดต้องไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาท ทั้งหมดนี้ต้องทำการตกแต่งให้เสร็จภายในเวลา สาม ชั่วโมง สิ้นเสียงนกหวีดทีมแมวเหมียวหุ่นยนต์เลือกของด้วยอาการเถิดเทิงสุดขีด โอ้พวกเราช่างมีความสุขกับการเลือกของใน Homepro ซะจริงๆ เครื่องบินกระดาษเน้นของที่สีสว่างสดใส วางแผนกันมาดีมาก จนถึงกับมีเวลาพักผ่อนสบายใจกันไปเลย ชิลเกินไปไหมเนี่ยพี่ๆครับ ถึงขั้นตอนการตกแต่งเครื่องบินกระดาษตกแต่งด้วยโทนสีเหลืองสด ดูจี๊ดจ๊าดสมวัยพี่เขามาก
มาในคอนเซ็ปต์ที่ว่าลุงอรุณเบิกฟ้า
ส่วน Cat Robot วันนี้มาแข่งขันเพื่อตามหาแมวพวกเขาอยู่ไหน
พวกเราก็มาจัดห้องภายใต้คอนเซปต์ The Man in the Dark
เริ่มละเลงสีโทนดำ ส้มดู smart เน้นลูกเล่นเป็นลวดลายที่ผนัง modern สุดๆ เวลาผ่านไปเครื่องบินกระดาษก็เติมชีวิตให้ห้องทั้งเครื่องบินเล็ก เครื่องบินใหญ่ ไม่รู้ว่านี่คือคอนโดหรือโกดังเก็บเครื่องบินกันแน่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาทีม Cat Robot กับห้อง The Man in the Dark ส้มดำขรึมเท่ แต่ก็ไม่ลืมธรรมชาติที่เขียวสดใสริมระเบียง ใช้งบไป สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสาม บาท ทีมเครื่องบินกระดาษกับห้องอรุณเบิกฟ้า โทนสีเหลืองสดใสเหมือนแสงอรุณยามเช้า จากไอเดียการตกแต่งที่ออกมาจากสมองและสองมือของนักบินตัวจริง ใช้เงินไปทั้งหมด สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบหก บาท แล้วกรรมการของเราล่ะ จะว่ายังไง Cat Robot เอาไป หนึ่งร้อยสาม คะแนน เครื่องบินกระดาษบินมาโฉบไป แปดสิบเก้า คะแนน มาถึงรางวัล Popular Vote จากผู้ชม Cat Robot ได้ไป สามสิบสอง คะแนน แบบนี้เอา Popular Vote ไปเลย
ครับวันนี้นะครับการแข่งขันก็ถือว่าสุดยอดสูสีจริงๆนะครับแต่ว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับ Homepro สี ไอ ซี ไอ ดูลัก บัตรเครดิตกรุงศรี จี อี บัตรเครดิต Homepro Visa แอล จี และ Black and Decker วันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่นะครับในวันเสาร์หน้า แล้วมาดูครับว่าใครจะสามารถล้มแชมป์เหล่านี้ได้ไหมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ